ビッグジャンプ燃えろオーガ挑むんだ飛び立ってブレイズ強き魂突き進め最強じゃん。
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน Esterification ในเกม Langrisser Mobile ก่อนที่เอสจะดำเนินการไป Chapter ห้า นะคะ เอสก็จะมาแวะข้างทางกับ ด่าน Side Story ใน Chapter สี่ นั่นก็คือ Long Way Home ทางกลับบ้านที่ยาวไกล ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมี demon น่ะพยายามมาก่อกวน หญิงสาวชาวบ้านที่เห็นอยู่ในรูป แบบแวบๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่สนามกันได้เลย และเราเหล่า protagonist จะต้อง พาเธอ กลับบ้านไปให้ได้ โดยให้เธอไปเหยียบที่พื้นตรงนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะจ๊ะ ศัตรูทั้งหมดก็จะมีประมาณแค่นี้ ซึ่งไม่รู้ว่าเอส จะเจอ wave อะไรหรือเปล่า แต่เอสมั่นใจว่าเราได้ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ โดยในการเล่นครั้งนี้นี่เราจะปรับกันแค่ประมาณนี้ นี่ ที่เอสเล่นแล้วชัวร์ที่สุด ถ้าพร้อมแล้วเราจะมา let's get started กันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องนี่ค่ะ Fusion Buff กันตรงนี้แหละ ทำใจให้สงบ Peace of Mind ไล่บทเพลงแห่ง Sonata of Strike เชื่อเลยว่าสาม turn ชาวบ้านสาวสวยคนนี้จะต้องกลับบ้านอย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ confirm ใช้ สาม ซี Sacred Tree Aura
ご命令を。
โอเค Act Again ที่ Lambda ค่ะ
これが私の信じる心です。
แล้วก็พ่นลมไป
いつでも行けるわ。まだ限界。
โอเค อันนี้ดูตรงมุมตรงนี้ มันมีความเป็นไปได้ก็คือให้มาอย่างนี้ โอเค ตามนี้ อ่ะ กลางป่าเพื่อความปลอดภัย นี่ก็ขยันเทนเนียวจัง อ่ะ โอ้โห มีเซอร์ไพรส์ waterfall มาก อืม
はい。
เอางี้ละกัน อย่าตามมันนะ ถ้าตามมาเธอไม่ปลอดภัยแน่นอน เล่นงาน ในจังหวะนี้พึ่งพี่ทอเลยแล้วกัน
ご命令を。
เราเอางี้แล้วกัน
これが私の信じる心です。
อ่ะ แลนดี้ ยัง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 
はい。
ปึ๊บ โอเค แบบนี้ อ่ะ แบบนี้ค่ะ โอ้โห มันไม่สนพี่ทอค่ะ โอเค ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว ไป ผ่านแล้วค่ะ แค่นี้เอง นี่ค่ะ มาดู Stat Report นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ส่งแม่บ้านกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ นี่ Lambda เก็บเจ็ด <laughs> โหดไหมล่ะ เอ็ม วี พี เลยนะฮะ นี่ ตามนี้เลย ถ้าเกิดคุณแม่บ้านมีปัญหากลับบ้านไม่ถูก แล้วกลัวว่าปีศาจจะมารังแก แล้วก็บริษัทโพธาจำกัดมหาชน โดย Esterification เป็นเจ้าของยิมลีดเดอร์นี้ จะยินดีให้บริการพาคุณแม่บ้านไปส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นคอนเทนต์ของ Side Story Long Way Home ทางกลับบ้านที่แสนยาวไกล กันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
夢の途中君に夢中近づいてきて待ってまだ消えないでよそばで輝いていて行きたいまだ行けないみたい夜空の向こう会いたいけどまだ会えない私のお月様叶えてよお月様。